เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะสวัสดีครับผม นี่อยู่นี่ก่อน นี่ครับเป็นจุฬา38ครับนำทีมโดยครูเชาและ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนี่เป็นแมตช์ ที่3ครับของวันนี้ครับในสนามที่1ฮะ ในรุ่น11ปีครับ โรงเรียนสอนฟุตบอลจุฬา38ครับพบกับ อุดมมิตรจูเนียร์ อุดมแล้วก็ดมเม็ดฮะ นี่ครับมาชุดสีน้ำเงินทางด้านของอุดมมิตรจูเนียร์ เอาเข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ รับชมอยู่จากที่ไหนสัญญาณภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าอะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้อะ อย่าลืมปรับภาพไปที่ 1080p ด้วยนะฮะในผู้ชมใน Facebook ครับ ส่วนใน YouTube ครับปรับได้เลยฮะตามอัธยาศัยเลย Facebook ปล่อยเต็มครับ นโยบายของ YouTube ครับปล่อยเต็ม ในช่องแดงฮะ เราพูด YouTube ไม่ได้เดี๋ยวโดน แบนอีกอะ บ้าจริงเชียว เอาครับ กำลังเตรียมความพร้อมสนาม2มีอะไรไม่มีครับสนาม2ครับมี สนาม1ครับปักหลักที่สนาม1อย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์เป็นทางทีมงานจุฬา38ครับทั้งผู้ปกครองฮะแล้วก็ทีมงานโค้ช ที่ สนับสนุนไลฟ์สดมาให้เด็กๆกันนะฮะ ได้ เราจะเริ่มขึ้นครับเกมใน คู่นี้ครับจุฬา38เจอกับ อุดมมิตรจูเนียร์ รุ่นU11 นะครับเริ่มครับ เนี่ยมาที่ทางด้านของ อุดมมิตร เอาครับถ่ายเข้ากลางมาแล้ว ไม่หน่อยลูกนี้ FC ครูเชาครับเนี่ย จากคุณอภิสิทธิ์ครับ คุณเล็กบอกว่าจุฬา38สู้ๆค่ะนี่ครับ JK แข่งไหมครับ JK Family เอ็ดมินยังไม่เห็นรายชื่อนะ ทางด้านของ JK พยายามซูมเข้าไปด้วยพออยู่ไกล นี่ครับมาที่ผู้สาวตู้ครับของ จุฬา38ครับ ตัดออกมา ที่อุดมมิตรจูเนียร์ ยกบอลมานี้ ไปหาด้วย นี่ครับมาทางด้านอุดมมิตร โยกหลบ แล้วช็อตนี้ยังไงฮะ ครับอุดมมิตรครับตั้งแต่อย่างหน้าประตูขึ้นมา ลดแสงสักทีก็ได้ มันแจ้งเกิน โอเค ต่อไปที่นั่นจุฬาแล้วแม่เกือบไปฮะ เฉียดเสามานิดเดียวครับ นี่ครับ จังหวะไหลกลับมาแล้วก็ แม่นิดเดียวฮะ เอาครับอุดมมิตร มาแล้วแม่ ออกข้างไปฮะ มีทั้งหมดประมาณ20 เมตรนะฮะวันนี้ครับทั้งสองสนามเลยครับ ถือว่าอากาศไม่ร้อนครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ อุดมมิตรตัดกับหลังมาไหลกันสั้นๆเข้ากลางมาให้ผู้เล่นหมายเลข7ของอุดมมิตรแหมจะเปิดไปยังติดบล็อกอยู่ครับ ถือว่าเกมไวเลยทีเดียวครับสองคู่นี้ครับ
นี่ไงเราดูจากนี้เราไม่ต้องดูในสนามแล้ว เอ็งดู ว่าไง นี่อัดอย่างนี้เกียรติลา
เอาแล้วแม่ ออกข้างไปครับส่วนนี้ สวัสดีครับแม่สวัสดีนักพากย์ร้ายๆด้วยนะครับ ติดตามค่ะคุณนิตยาครับสวัสดีด้วยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ
เขาเป็นดีเจ
มาที่จุฬาเซฟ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 ยังเซฟไว้ได้อยู่ครับโอ้โห ยังบุกอย่างต่อเนื่องทางด้านของจุฬาครับแล้วจี้เข้ามาแล้วฮะ ไอ้บอลออกมา มาที่จุฬา38นะ ระยะครึ่งสนามนะครับฟรีคิกลูกนี้ ตัดมาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับอยู่ที่จุฬา38ครับในครึ่งเวลาแรกอะ
เอ้ยบอกโอ้ย
โอ้ นี่ครับมาดูรีเพลย์นะ ซัดเข้าไปแล้วฉลับหน่อยหน่อยลูกนี้มาเข้าทางพอดีครับซัดด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้1-0ครับขึ้นนำไปก่อนนะ เอาครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะ ได้ฟาวไปครับ
ไหนเดี๋ยวเราเจอเลยอ่ะ
เจอทองแดง
ทองแดงทองแดงอ่ะ
ทองแดง
ทองแดงอะคะเด็กนี่ ทองแดงอะคะเด็กแม่ โอ้โหเฮ้ยชายานุ่น
ไอ้หนุ่มพันมือ
อัคคดีเอ้ย
อัคคดี
ใช่
แสงลดแสงหน่อยลดแสงหน่อย
โก้เชื่อได้เอ้ยโก้เชื่อได้ปะ
ลดแสงทีหนึ่งโอเค
ไอ้หนุ่มพันมือตะนบัด
อยู่โรงเรียน
โอ้ยโอ้ย
ตัดไปแล้วโอ้โห้
โอ ย ไข่ม่วงอ่ะ
เอ้า
เอ็กเลยนะเอ็กเลยไข่วะนะ เอาต้องการยิงเข้าเอ็กเลยอ่ะ
2-0 นะ
มันมองอ่ะ
ดูรีเพย์ดีกว่า
นั่นน่ะ
จังหวะมงสวยเข้าไปครับแม่นี่ครับ โบหยอดหยอดย้อยย้อยครับแล้วโอ้โห
เออ
โอ้แม่นเลยครับ นี่ครับแล้วตึงเลยครับ
เดี๋ยวถูกต้องถูกต้อง
ตึงเลยครับทีนี้2-0ครับทางด้านของจุฬา38นะซัดไปอีกลูกหนึ่ง เสียบอยได้นะ
เอ็กเลยไงพอหมูเข้าแล้วนี่
3-2สกอร์เท่าไหร่คะ3-2สกอร์เท่าไหร่ครับไปรายงานหน่อยลูกตัวเด็ก
2-0ไหมอ่ะ
3-2เหรอ ใครนำอ่ะ
สนามไหนอะ
ดูสองดูสนามดู
ฟังนู่น
แต่ตอนนี้ให้ลูกเด็กไปดูอยู่ครับ
เป็น
เต็มหลังหมดแล้ว แล้วซัดลูกนี้โอ้โหเซฟเซฟเซฟโอ้ยังเซฟไว้ได้ครับ โอ้
เซฟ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 
ครับมาที่ทางด้านของ อุดมมิตรครับ ไหล มาที่ผู้เล่นหมายเลข10ล็อกเข้ากลางแล้วแม่โดนแย่งไปได้ เอาตัดมาที่จุฬา
ไอ้สงกรานต์ไหนลงตัวจริงเหรอ
โอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
สงกรานต์ไหนลงตัวจริงเหรอ
พร้อมรถถังรถถังทั้งนั้นเลยทางด้านของจุฬา38นะ
รอยกินไม่มา
เนี่ยงัดขึ้นมา เล่นบอลง่ายขึ้นครับ นำไป2-0ครับแต่ประมาทไม่ได้ฮะ
อาก้าลงไปเป็นเกมแล้วนะครับจังหวะนี้
รับชมอยู่จากที่ไหนสัญญาณ แอดปิดไมค์ด้วยครับ <laughs> เอาเข้าเหรอ
เข้าแล้วเรา
โอ้หมายเลข10ครับ
ใครยิงอ่ะ เขาได้อะ
เอาเบอร์9ฮะ เดี๋ยวดูในรีเพย์นะครับ นี่หมายเลข9ครับซัดโขงโขงโอ้โห
โอ้โห
โอ้ 2-1ครับขยับขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ครับขอบคุณนะ ทางด้านนักพากย์ร้ายๆครับ
อ่า
รอร่วมงานอยู่ฮะ
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้แดดร่มๆแล้ว
โอ้มิเตอร์ได้ลงแล้วอ่ะ
มิเตอร์ได้ลงแล้วเหรอ
ด้ามได้ลง
ไอ้มิดดำ
ด้ามได้ลง มิเตอร์ นั่นนะนักบอลนั่นนะ
ปิดไมค์สนามไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้มีแต่ไมค์ไวเลสแล้วตอนนี้ ขอบคุณนักพากย์ร้ายๆด้วย <laughs> จากทางพังงาทีมงานเราครับ
แล้วเราแข่งสนามไหนนี่
ตอนนี้เต็มเลยครับทีมงานของเราเต็มเลยเต็มหลังหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ทีมอะไรลูก ทีมอะไร
ใส่ต่อ
ทีมสายต่อ ตอนนี้รับชมเพื่อนอยู่นะทีมสายต่อ มาที่แล้วซัดลูกนี้โอ้ไม่เหลือ โอ้โหจังหวะพลาดกันเองฮะ ทางด้านของอุดมมิตรครับฉวยโอกาส ซัดลูกนี้ไปได้ฮะ นี่ครับ สมันเกินเสมอกันครับสกอร์2-2อ่ะ เนี่ยไปเสมอนาทีบาปด้วยครับ
เฮ้ยอย่าแย่งที่ยืน ที่เราก็ได้อย่าแย่ง
2-2ครับ สมันเกินเสมอกันนะ
เอ้ามาเดี๋ยวเอ้ามาเดี๋ยว
โอ้โหไวจริงๆเนี่ย
เวลาตัวมันล่องแล้วอะ มัน
เดี๋ยวเราชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวจากกทมภาพเสียงชัดเจนมากครับขอบคุณครับผม
ของเจ้าพ่อของใครรู้ไหม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ
จะรู้กันว่าของใครยังจากกทมนะ
จากขั้นที่เข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะฮะ
จากกทม ว่าต้นน้ำกี่เดี๋ยววะ
เอาครับมารับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับกับอีก10 นาทีต่อจากนี้ไปฮะ เดี๋ยววัน 11:30 นะครับโค้กครับที่สนาม เพชรยูสุราษฎร์ธานีซิตี้จะเริ่มแข่งขันนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันนะ
เดี๋ยวถึงไหมครับ
เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า ทีมใดจะคว้าชัยในนัดนี้ไปครับในครึ่งเวลาหลังครับอีก10 นาที ทางด้านจุฬา38ได้เปิดก่อนครับจากขวาไปซ้ายในหน้าจอของเดินสายไลฟ์สดครับ เริ่มเกมครับ มาที่ทางด้านของอุดมมิตรนะ สัดไปตรงนี้แม่ยังติดบล็อกอยู่ครับ
นั่นลูกดมนี่นั่นอายุไหม ใช่ไหม
เปิดเข้ามาตรงนี้ก็แม่ไม่ได้ครับจังหวะ2
เออนะ เล่นอัดเอ็นอายุแต่เดียว
ลูกทุ่มครับของอุดมมิตรจูเนียร์ บุกจากฝาไปซ้ายฝาเนี่ยนะครับ สวัสดีเอสหัวพรุ่งนี้เจอกันครับผมที่ฟุตซอลพังงาครับ สำหรับทางด้านของเอสหัว
วัวอะไร
ทางเตียงหน้าประตูครับเป็น corner นะครับ ไหลกำลังมาแล้วซัดลูกนี้ไปก็ ไม่ตรงกรอบตรงประตูแล้วครับ เอามาที่จุฬา38ครับ ยังบุกยังต่อเนื่องฮะ ซัดลูกนี้เข้าไปก็ไม่ตรงกรอบตรงประตูฮะ วัวอะไรอ่ะตรงนี้กับวัว เดี๋ยวเจอนะ ตากล้องสมองน้อย จะใช้หัวใจเยอะนี่ มาที่ทางด้านอุดมมิตรแม่จับบอลพลาดไปนิดเดียวครับ กระเชาะออกข้างไป เสียงใครครับ <laughs> เสียงผมนี่แหละ เสียงสุโลนนะรู้จักไหมฮะ มาบรรยายจำเป็นให้กับ ทางด้านรายการของครูเชาแล้ว ของจุฬา38ครับขอบคุณทางทีมงานของจุฬาผู้ปกครองของจุฬาด้วยนะครับที่สนับสนุนไลฟ์สดกันเข้ามาครับมาที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลข20ของจุฬาซัดด้วยซ้ายลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตู แล้วเปิดยาวๆโด่งๆออกมาที่ทางด้านของแหม่ต้องสกัดออกข้างไปก่อนแล้วฮะ มาที่อุดมมิตรแล้วแม่ไปติดบล็อกครับโอ้โหใหญ่โตเลยเดียวแล้วซัดลูกนี้ก็แฉลบแม่กระเชาะมาที่ทางด้านจุฬายังได้บอลอยู่ตัดบอลออกมา แล้วไปแล้วล็อกเข้ามาทางซ้าย ยังไงช็อตนี้ โดนลุมอยู่2ไปได้ไหม นี่สเต็ปเท้าครับ มอมีไลท์ครับผมเดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับมอสนามหนึ่งครับมีไลท์นะฮะ เราไลฟ์กันสนามหนึ่งฮะที่มอครับผม คุณวรารัตน์ครับ ก็จะไลฟ์ ตามเวลากำหนดการก็คือ 11:30 น.ฮะ เหลืออีก1ชั่วโมงครับ ที่สนามมอครับผม มาที่จุฬา อ้าวโดนตัดบอลไม่ได้แล้วอุดมมิตร มาที่อุดมมิตรแล้วยังไปไม่ผ่านไม่พ้นเจาะไม่เข้าแล้วโดนสวนแล้วเหมือนกันโดนสไลด์ลูกนี้เสียหลักมาที่ผู้เล่นหมายเลข20ของจุฬา ถ่ายไปทาง กลับขวาอ้าวโดนตัดบอลแย่งบอลมาได้ครับมาที่อุดมมิตรจูเนียร์ไหลช่องเข้ากลางมานี้โอ้จับบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับช็อตนี้ แต่นู่นตั้งแต่อย่างหน้าประตูครับของทางด้านจุฬา38จังหวะจับบอลฮะ กระชอกแล้วมันออกหลังไปเลยครับ เอามาที่จุฬา38ล็อกเข้าขวาจ่ายมาให้ผู้เล่นหมายเลข28ลูกนี้ โหเจ้ารถถังแล้วอ้าวโดนแย่งบอลไปได้ตัดมายังนิ่งอยู่ทางด้านของอุดมมิตรจะใส่ไปก็ยังติด เอาไหล แล้วก็ โอ้จนได้นะครับอุดมมิตรจูเนียร์ขึ้นนำนะครับโอ้โห ว้า อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้า นี่ครับโอ้จังหวะไหลกลับคืนกับหลังมาแล้วก็ย้อยช้อนโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สวยจัดนะประหลัดบอกอะใช่ไหม เอามาอยู่ในเกมกันต่อครับ โอ้โห เกือบไปนะ เอาครับเป็นลูก คอนและคอนเนอร์
เออ
คอนและก็คอนเนอร์เข้ามาที่แม่จะบอลไม่ดีเท่าไหร่เอาครับยังแก้ตัวได้หรือเปล่าทางด้านของจุฬา38มาแล้วจะมาจี้เข้ามาก็โดนตัดสกัดออกข้างไป โอ้
เขาแช่เพื่อระเบิด
เอาฮะ ทุ่มเข้ามา ไหลมาที่จุฬาแม่โดนตัดบอลไปได้ ถ่ายบอล ออกมาไกลๆแม่ไม่มีใครในพื้นที่ตรงนั้นแล้วฮะออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของจุฬา โอ้สวยมากๆใช่ครับจังหวะ ลูกมาสักครู่นี้จังหวะยิงประตู ไหลคืนกับหลังไปตั้งป้อมยิงเลยครับ เอามาที่ด้านจุฬา38จูแล้วก็จุฬาโอ้ โดนงัดออกมา แล้วย้อยๆเข้าไปในช็อตนี้เก็บบอลไม่ได้หรือเปล่าจุฬานี่นะครับโดนเหลี่ยมกองหลังบังเอาไว้ออกข้างไป สวัสดีคุณจุริพรด้วยนะครับผมรับชมอยู่จากที่ไหนสัญญาณภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่า รับชมกันเข้าได้ฮะ เนี่ยโบกไม้โบกมือครับหลังสนามฮะ <laughs> ลูกกระทุ่มครับของ ทางด้านอุดมมิตรจูและก็จูเนียขึ้นนำมาแล้ว1 ตุงครับสกอร์อยู่ที่3-2มาที่จุฬาแล้วก็ go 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 โอ้ ขออภัยครับ3 ประตูเท่ากันเนี่ย ปั่นโค้งๆเลยครับแล้วกดรีเพย์ไม่ทันอีกแล้วครับโอ้บรรยายด้วยคุมกราฟิกด้วยทีนี้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้โอ้ทางด้าน ของแอดมิน เอามาที่ทางด้านของจุฬาแม่โดนตัดสกัดออกก่อนแล้ว เนี่ยต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวเราครูเชาว่างๆก่อนนะเดี๋ยวให้ครูเชามาช่วยบรรยายด้วย
เอ็งเห็นมือเราไหม เห็น นี่
อย่างนั้นเดี๋ยวแอดมินไม่ทันนะ
เอ็งดูนะ เห็นไหม
ใครอ่ะ
เข้าแล้ว จุฬา
เอาแล้วจุฬา
4-3
ทำเข้าตัวเอง
ใช่เหรอ
เราต้องเข้าประตูตัวเองเหรอ อ้าวหมายเลข6ครับโอ้จังหวะสกัดพลาดครับช็อตนี้ ขึ้นนำอีกแล้วทางด้านของจุฬาครับ4-3
มาช้าแต่มาชัด
นี่มาช้าแต่มาชัดครับนี่ครับเรามีพลายกระซิบด้วย <laughs> มาช้าแต่มาชัดครับได้มาอีกหนึ่งคำ ขอบคุณทีมงานด้านหลังด้วยนะครับ โดนล้อหมดแล้วมอบตัวแล้วครับผม
โอ้ออก
เอามาที่ทางด้านของอุดมมิตรจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับในช่วงท้ายๆเกมครับ ของครึ่งเวลาหลังฮะ นี่เอาใหม่ลูกๆครับอุดมมิตรจูเนียร์ นี่ลูกอย่าไปเทคใหม่นะ โอเค
เด้ง
เดี๋ยวต่อไป จามจุรีชุดU11
มาที่ทางด้านของจุฬา
ยู11
ไปยู
ปูตันจ้ะ
แล้วเบียดแล้ว งัดกันอยู่อะ
การทีวียังไม่ได้แข่งเลย
เอาไปแล้วครับ
ไอ้ปังเอาไว้
จุฬา 38ล็อกซ้ายตรงนี้ล็อกอีกหนึ่งจังหวะแล้วจ่ายเข้าไปแล้วโอ้โหหน้าต่างครับ โอ้ยังไม่เข้าประตูแล้วฮะ
ซ้ายกว่า จบเวลา
หมดเวลาครับสกอร์เยอะเลยทีเดียวสกอร์สูงครับ4-3ครับ
ตุลา เป็นชนะครับ
เดี๋ยวเรามารับชมคู่ต่อไปนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะ
อยู่คนแล้วอ่ะระหว่างจามจุรีกับ
ในแมตช์นี้ก็จุฬาชนะไปได้ครับ4-3
คนแข่ง